เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ก็อยู่กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป biome แมงโกรฟกันนะฮะเอาล่ะ 4,000 บล็อกเลยนะครับวางไปเลยเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเราจะหาเป็นแบบที่มันเป็นบ่อน้ำเนี่ยครับผมอ่ะเราจะมาสร้างบ้านลับเนี่ยใต้น้ำตรงนี้กันครับผมเอาล่ะอย่างแรกเลยเราต้องทำจุดแบบ check mark ก่อนนะครับผมก็เป็นจุดตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับขุดไปฟื้นเอาประมาณนึงอ่ะคุณผู้ชมให้แบบมันลึกใช้ได้เลยเอ้าตรงนี้ได้เป็นเหมืองทำไมต้องเป็นเหมืองด้วยล่ะย้ายจุดก่อนฮะโอ้โหอุตส่าห์เลือกได้แล้วงั้นก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้ละกันนะครับเอาล่ะไหนลองขุดดูซิได้หรือเปล่านะครับเอาล่ะประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับผมอย่างต่อไปฮะแล้วก็จะขุดออกมาแบบนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ขอไฟหน่อยมืดจัดเลยปัก lantern ไปก่อนเลยละกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุบลงมาบล็อกนึงนะผมเพราะว่าเราจะอุดตรงนี้ครับแป๊บนึงนะขุดออกมาก่อนอุดตรงนี้ไว้นะครับผมทีนี้เนี่ยน้ำก็จะไม่ไหลมาแล้วนะครับโอเคแล้วอย่างต่อไปเนี่ยให้จุดเริ่มเนี่ยเป็นจุดนี้ละกันนะแล้วก็ขุดออกมา2ครับผมฟืบด้านนี้2แล้วก็ด้านนี้2เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยก็ขุดขึ้นครับผมเราก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับคือห้องที่เราจะสร้างเนี่ยมันจะเป็นขนาด5 คูณ 5นั่นเองครับผม2 3 4 5นะครับเอ้ยนานพะลุยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขุดก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับผมเซตเป็นอากาศไปนะครับไหนดูซิมันคือเหมืองหรืออะไรวะเนี่ยเจอเหมืองอีกแล้วคุณผู้ชมทำไมแถวนี้เหมืองเยอะจังอะโอเคนี่ผมเลือกจุดใหม่แล้วนะหวังว่าจะไม่มีปัญหาอีกนะครับผมเอาล่ะเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ห้องโล่งๆแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น5 คูณ 5นั่นเองนะแล้วก็อย่างต่อไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มจากหลังคาก่อนเลยฮะถามว่าทำไมเนี่ยครับผมคือผมอยากปัก lantern ไว้ด้านบนนี้ไงเราจะขุดเป็นพื้นที่3 คูณ 3แบบนี้นะครับแล้วก็บันไดเนี่ยของแมงโกรฟเนี่ยผมวางล้อมรอบเลย วางไปแบบนี้เลยฮะแล้วก็ตรงกลางครับผมทุบไปใส่เป็น plank นั่นเองครับแปะ lantern ครับผมเรียบร้อยจากวันนี้มีโคมไฟแล้วนะครับเราจะได้สร้างต่อได้นั่นเองครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะเอาไม้แมงโกรฟเนี่ยมาวางเป็นเสานะครับเอาล่ะจัดไป4มุมเลยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นเสาบ้านนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็นบันไดไปครับผมวางกับด้านลงมาแบบนี้3อันนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้ามันจะเป็นแบบพวกแร่เหล็กหรือว่าหินอยู่เนี่ยมันจะธรรมดาไปฮะเราจะมาเปลี่ยนเป็นไม้กันครับผมเปลี่ยนเป็นไม้ plank เลยนี่เปลี่ยนให้หมดนะครับปึ๊บตรงนี้ครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้เนี่ยเปลี่ยนด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะส่วนตรงนี้อ่ะเราจะวางเป็น slab ได้ป่าวะเฮ้ยเดี๋ยววาง slab ปุ๊บมันทะลุเลยเหรองั้นก็เปลี่ยนตรงนี้เอาละกันครับโอเคได้อยู่มาคุณผู้ชมอย่างต่อไปนะเราก็จะขุดเข้ามา1บล็อกแบบนี้ครับผมแล้วก็วางเป็นบันไดเนี่ย1 2 3แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเป็นไม้ plank นะครับผมเพื่อความสวยงามนั่นเองเปลี่ยนไปแบบนี้เลยฮะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนกัน3มุมเลยนะแต่ว่าอย่างแรกเลยด้านบนนี้ครับผมเราจะเปลี่ยนขอบนิดนึงให้มันเป็นไม้อย่างนี้นะครับนี่เป็นแบบไม้ล็อกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำเหมือนกันนะครับทุบไปก่อนวางบันไดตรงนี้ครับผมแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น plank นั่นเองเอาเรามาสำหรับมุมแรกเลยนะครับก็จะเป็นตรงกลางแล้วกันเนาะวางเป็นเตาเผาแล้วกันฮะเตาเผานะครับกล่อง craft แล้วก็เตาเผาอีกอันนึงครับผมใส่เป็นเทียนไขซะหน่อยแล้วกันบนนี้นะครับเพิ่มไปแบบนี้ครับผมจุดไฟเพิ่มบอกว่าความสว่างนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยแอบปลูกแบบต้นแมงโกรฟซะหน่อยครับผมใส่ไปตรงนี้เลยให้แบบมีความน่ารักนิดนึงฮะสำหรับด้านซ้ายเนี่ยเอาเป็นอะไรดีวะมุมเตียงแล้วกันคุณผู้ชมเตียงนอนของเราฮะเอาเป็นเตียงสีอะไรดีวะเข้าป่านี้เนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวคุณผู้ชมแต่ว่าเอาเป็นสี lime แล้วกันนี่เขียวแบบสดใสนะฮะวางกล่องไปแล้วกันครับผมเตียงหนึ่งอันครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็น armor stand เข้าไปนะครับจะได้แบบไม่เหงาเนาะแล้วเราก็จะใส่เกราะให้มันนิดนึงนะครับเอาเป็นเกราะเพชรแล้วกันให้มันมีแบบสีสันนิดนึงฮะเอาล่ะประมาณนี้ครับผมด้านนี้ยังว่างอยู่นะฮะเราใส่เป็นแบบเอา trapdoor มาแล้วกันเราจะ mangrove trapdoor เนี่ยวางตรงนี้นะครับเป็นเหมือนแบบชั้นวางนะครับแล้วก็ใส่ของพวกนี้เข้าไปครับผม Anvil ฮะ stone cutter แล้วกันแล้วก็ที่ปรุงยาซะหน่อยส่วนวางอุปกรณ์ฮะแต่ถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยมันไม่น่ารับน้ำหนักตรงนี้ไหวนะแต่ไม่เป็นไรเพราะนี่คือ Minecraft นะครับผมใส่บาเรลไปข้างใต้นี้ครับเพิ่มที่เก็บของเนาะแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนพื้นนิดนึงนะครับใส่เป็นนี้แล้วกันเนาะ Polish Andesite ครับผมสลับใส่เข้าไปนะครับให้มีความแบบมี texture นิดนึงประมาณนี้แล้วกันครับผมซึ่งคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมมันมืดไปหน่อยฮะใส่ไฟอะไรเพิ่มดีวะเนี่ยถ้าเป็นอันนี้จะได้หรือเปล่าวะใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับมันก็ได้นะแต่มันสว่างเกินไปอะเดรู้แล้วรู้แล้วแอบใส่ไว้มุมนี้แล้วกันครับโอเคคือมุมไหนแอบใส่เข้าไปได้เนี่ยก็ยัดเข้าไปแล้วกันเนาะประมาณนี้ครับผมโอ้โหเตียงเรืองแสงเลยนะแต่ก็ถือว่าไม่แย่ครับผมได้อยู่ได้อยู่เอาล่ะก็สำหรับบ้านเนี่ยถือว่าเสร็จแล้วละกันนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยครับผมแต่ลองดูขาออกดิว่ายออกมาแบบนี้นะครับฟืบขึ้นมาครับผมก็คือแบบถ้าเราจะจำได้เนี่ยว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมเราก็ต้องทำสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับอย่างเช่นหญ้ามันสูงกว่าปกติอะไรเงี้ยอะ bone meal นะครับใส่เข้าไปเอ้ยได้ป่าวะไม่ได้เหรออันนี้ต้องวางเอาใช่ปะอ๋อนี่ไงมันได้แค่2เหรอแสดงว่าเราก็ต้องทำให้มันดกๆนะครับประมาณนี้อะให้มันขึ้นมาเยอะๆเลยครับผมถ้าเราเห็นตรงนี้มันมีเยอะๆเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วฮะว่าเราจะว่ายมาลงบ้านตรงนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยครับผมเดี๋ยวขอลองทำเป็นแบบถนนแป๊บนึงคือผมไปเจอดีไซน์อันนึงมาครับผมมันจะเป็นแบบไฟที่มันจะเปิดแบบอัตโนมัตินะครับเอาเป็นอย่างแรกเลยเซตบล็อกเป็นหินก่อนแล้วกันครับผม stone ไปแล้วก็ตกแต่งเพิ่มฮะใส่เป็นพวกหินนะเนี่ยก็คือไฟที่ผมจะทำเนี่ยมันจะเป็นแบบเวลาที่เราเดินมาเนี่ยไฟมันก็จะติดอัตโนมัตินั่นเองนะฮะเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับอย่างแรกเลยของที่เราต้องมีนะ sculk sensor นั่นเองฮะแล้วก็ redstone นิดหน่อยครับผมเอาเป็นอย่างแรกเลยเราจะมาขุดตรงมุมก่อนนะครับขุดไป5บล็อกนะ1 2 3 4 5นะครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยทำเหมือนกันฮะ1 2 3 4 5นะครับผมทีนี้ก็ขุดให้มันเชื่อมกันฮะเอาล่ะนี่เชื่อมกันแล้วนะครับผมมาที่ตรงกลางฮะอย่างแรกเลยเราจะวาง sculk sensor นะครับนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็วาง redstone ต่อมานะครับปึ๊บเอาให้มันมาถึงตรงเนี้ยแล้วก็วางไปบล็อกหนึ่งครับผมอ่ะกลับขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็จะวาง redstone torch หนึ่งอันครับผมเป็นบล็อกตรงนี้แล้วก็ redstone torch นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย lamp นั่นเองครับผมอีกด้านหนึ่งเนี่ยทำเหมือนกันเลยฮะ redstone torch ใช่ไหมรอบแรกครับผมรอบ2แล้วก็ lamp นั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะเจ้าวันนี้ก็คือเวลาเราเดินมาเนี่ยพอเราอยู่ใกล้ๆใช่ไหมปุ๊บอ่ะตรวจจับเสียงปุ๊บมันก็จะเปิดนะครับเอ้ยนะทำไมด้านนี้ไม่เปิดอ่ะหรือว่ามันห่างเกินวะเอ้ยนี่ไงสว่างพร้อมกันแล้วฮะเดี๋ยวเรามาลองทำแบบว่าหลายๆอันดีกว่าแต่ว่านะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆถนนนี้มันก็ใหญ่ไปแหละถ้าไม่ถนนเนี่ยมันเล็กกว่านี้ก็ดีนะฮะเอาล่ะผมทำไว้3อันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะเอาล่ะนี่ไฟมันก็จะติดแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าจัดว่าแจ่มเลยฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยครับผมเขาบอกว่าถ้าเราตกจากที่สูงเนี่ยแล้วก็ตรงข้างล่างมันเป็น end portal พอดีใช่ไหมเราจะไม่ตายนะครับแต่ว่าเราจะ warp ไปนะครับผมซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องลองดูฮะเอาล่ะอย่างแรกก็วางไปก่อนเลยนะครับผม end portal ของเราตรงนี้ใส่ลูกตาไปเลยฮะเรียบร้อยนะครับผมอย่างต่อไปขึ้นมาแบบเอาสูงๆเลยอะฟืประมาณ200แล้วกันฮะไหนดูซิจะรอดจริงหรือเปล่านะครับ3 2 1ไปดีครับผมเป็น survival นะครับตกลงมาตรง portal แบบนี้ตายหรือเปล่าหรือ warp ไปเฮ้ยรอดจริงว่ะคุณผู้ชมแต่มันจะ warp มาตายตรงเนี้ยเอาจะเรียกว่ารอดดีป่าวะสุดท้ายมันก็ตายนะครับเอาเป็นว่าไม่รอดแล้วกันโอเคแต่ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยมันก็ถือว่ารอดเหมือนกันนะเพราะว่าเรายังไม่ตายตอน warp ไปฮะแต่แค่ไปตายตอนถึงนู่นไงและก็สำหรับอย่างต่อไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าเราใช้โล่เนี่ยบวกกับ TNT นะครับผมมันจะทำให้เราบินได้นั่นเองครับซึ่งไหนขอลองดูดิเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเอา TNT สักประมาณ2ลูกก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กันไว้แบบนี้ครับผมไหนดูดิจะบินได้จริงหรือเปล่านะครับปุ๊บนี่มันจะกระเด็นแบบนี้ครับผมแล้วถ้าเป็นแบบรวมไปเยอะๆล่ะเดี๋ยวต้องลองฮะ activator เร็วแล้วกันอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอา TNT แบบเยอะๆเลยครับสักประมาณ50แล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยอย่างต่อไปครับผมวาง lever นะครับโยกไปดิครับไหนดูดิมันจะได้จริงหรือเปล่านะครับกันไว้กันไว้ บินได้หรือเปล่า เอ้าได้โอ้โหคุณผู้ชมแค่นี้ก็กระเด็นมาไกลถึงนี่แล้วเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้เราเผลอชนนิดนึงอ่ะมันเลยกระเด็นฮะขอลองใหม่หน่อยนะครับอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะบินขึ้นฟ้าได้หรือเปล่าอ่ะใส่เข้าไปครับผมเอาสักประมาณ100เลยฮะเอาล่ะ100แล้วนะครับไหนดูดิจะเป็นยังไงครับผมจากวันนี้กางโล่ไว้นะครับจะบินได้จริงหรือเปล่าไปดิครับผมโอ้โหคุณผู้ชมจากวันนี้ขึ้นมาแบบ 1,000 กว่าแล้วฮะเฮ้ย 2,000 เลยเหรอแรง boost อะไรมันจะโหดขนาดเนี้ยนึกว่าจรวดนะครับคือแบบแค่ไม่กี่วิเนี่ยเราบินมาถึง 2,000 ได้เลยนะเฮ้ยนี่ความรู้ใหม่เลยเนี่ยสู่ความเวิ้งว้างนะครับผมสุดจริงสุดจริงระเบิด TNT เนี่ยใครจะไปคิดแล้วว่ามันจะทำให้เราบินได้นะครับผมไม่ใช่บินได้ธรรมดาคือถ้าไมค์คราฟมีนอกโลกเนี่ยออกไปแล้วนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยผมลองไปเล่นดูได้ฮะโอ้โหมาตกที่ไหนวะเนี่ย what the fuck แล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอไป DN แป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าใน DN เนี่ยเราสามารถปลูกต้นไม้ได้หรือเปล่านะครับคือปกติเนี่ย DN มันจะไม่มีต้นไม้ใช่ไหมอะยกเว้นแบบไอ้ต้น chorus fruit อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ปกติเนี่ยมันจะปลูกติดหรือเปล่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับผมแต่วันนี้มันก็ต้องทดลองนะครับวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับวาง sapling ครับผมแล้วก็ปลูกไปเลยโตป่ะโตป่ะเฮ้ยคุณผู้ชมโตได้ด้วยเหรอคือที่นี่เนี่ยมันไม่มีแสงเลยนะครับคืนนี้ที่มันสว่างได้เนี่ยเพราะมันเป็น night vision นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยคือมันมืดสนิทเลยนะแต่ต้นไม้ก็โตได้ฮะคือถ้าเราฆ่ามังกรแล้วเนี่ยที่นี่เราจะทำเป็นแบบฟาร์มต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมเขาบอกมาว่าไอเสา obsidian นี้เนี่ยมันคือ structure นะครับหรือว่าสิ่งก่อสร้างในเกมเนี่ยที่มี obsidian เยอะที่สุดแล้วนะครับก็คือแบบที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะถ้าเราลงมาข้างล่างนะฮะนี่คุณผู้ชมเสามันจะลงมาถึงนี่เลยนะครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหดูดิใหญ่โคตรๆอ่ะเห็นปะความสูงจากตรงเนี้ยถึงข้างบนนะครับคือมันใหญ่มากๆเลยนะมันจะมี obsidian กี่บล็อกนะผมอาจจะเป็นล้านเลยก็ได้อะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโล่เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้กับมังกรนี่ครับผมเดี๋ยวเราให้มี Enderman แป๊บนึงนะแล้วก็ใส่โล่นะครับผมไหนลองดูดิมันจะกัน damage ได้หรือเปล่านะครับถ้าเป็น Enderman เนี่ยมันก็ยังพอบล็อกได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นมังกรแหละฮะเดี๋ยวเรามาลงมาก่อนยังไงคุณผู้ชมจากวันนี้บินมาแล้วนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับผมหันหน้ามาทางไหนอะเราต้องไปอยู่ข้างหน้ามาครับนี่ไงทางนี้ใช่ปะกันไว้ครับเดินเข้าไปใกล้ๆได้หรือเปล่าวะกัน damage ได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงอันนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปอย่างนี้แล้วกันโดนป่ะโดนป่ะโอ้โหคุณผู้ชมรู้สึกว่ายังไงเนี่ยมันก็กันไม่ได้นะครับ damage ทะลุโล่ว่ะเกินไปหรือเปล่าโล่นี่คือบล็อกอะไรไม่ได้เลยฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเขาบอกมาว่า Stronghold เนี่ยมันมีแค่ที่เดียวในโลกใบนี้นะครับคุณผู้ชมว่าจริงไหมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเดี๋ยวขอลองก่อนนะครับ locate stronghold นะครับผมเอาจากที่บ้านเลยเนี่ยซึ่งก็จะเป็นพิกัดนี้นะครับ1,900อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวลอง warp ไปดูว่าผมมันก็จะมาโผล่ biome นี้นะครับเป็นหมู่บ้านด้วยเหรอข้างใต้เนี่ยก็จะเป็น stronghold นั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปพิกัดที่แบบไกลๆดูแล้วกันเอาแบบหลักล้านนะคุณผู้ชม warp ไปเลยฮะอยู่ที่ทะเลเหรอไหนลองหา stronghold ดิมันจะไปโผล่ที่พิกัดเดิมหรือเปล่านะครับเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันก็เป็นคนละที่นะครับไหนลอง warp มาดูดิแต่ก็เป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้คนละพิกัดนะครับผมแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ stronghold มีที่เดียวในโลกเนี่ยและก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมเขาบอกมาว่าเตียงเนี่ยมันจะระเบิดแรงกว่า TNT 25% นะผมใน DN นั่นเองไหนดูดิมันจะเป็นยังไงฮะเทียบกันแบบชัดๆเลยนะครับผม TNT 1อันนะครับจุดไปไหนดูดิมันจะแรงแค่ไหนนะครับผมระเบิดไปฮะเจ้านี้มันก็จะเป็นพื้นที่3x3 นะครับหรือว่า9บล็อกนั่นเองก็คือระเบิดแค่นี้นะครับแล้วถ้าเป็นเตียงล่ะวางไปครับผมแรงกว่า 25% เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับระเบิดไปดิครับโอ้โหผู้ชมหลุมยังใหญ่เลยฮะอะไรวะเนี่ยเทียบกันได้ชัดเลยเนี่ยคนละไซส์เลยฮะอันนี้มีไฟด้วยนะครับผมมันจะเกินไปหรือเปล่าอ่ะมันขุดได้แค่9บล็อกจริงเหรอวะเออว่ะ 9บล็อกถ้วนเลยฮะนี่ตอนนี้มี18แล้วนะส่วนข้างๆครับผมตรงนี้เป็นเตียงแล้วก็ระเบิดไปเลยครับโอ้โหหลุมนี่คือแบบโหดจริงอ่ะคุณผู้ชมเตียงเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากฮะแล้วก็อย่างต่อไปเลยนะอันไหนมันคือจุดที่เรา warp มาวะเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมแท่น obsidian อันนี้เนี่ยเขาบอกมาว่าถ้าเราทุบออกใช่ไหมเวลาที่เรา warp มา The End เนี่ยมันจะไม่โผล่ที่นี่นะครับแต่ว่ามันจะไปโผล่ที่ End City แทนนะครับผมเอาล่ะเราจะลองไป The End อีกรอบนึงนะครับอาจจะจริงก็ได้นะแบบตรงนั้นมันไม่มีที่ยืนอ่ะมันเลย warp เราไป End City แทนอะไรเงี้ยใช่เปล่าใช่เปล่า warp มาครับเอ้ากลับมามีเฉยเลยคือมันจะเสกทุกครั้งที่มาเลยเหรอแสดงว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ยมันไม่จริงนะฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกมาว่าฮะแผนที่เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ใน The End นะครับผมนี่แบบของเราฮะซึ่งเคยมีใครลองยังวะเปิด map ใน The End เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเลยแล้วกันครับ3 2 1คลิกขวาไปดิครับเอ้ยมันก็จดขึ้นมาได้เนี่ยไหนดูซิคุณผู้ชมเป็นยังไงฮะเออเนี่ยมันก็ได้นี่หว่ามันก็จะมีก้อนดำๆรอบๆนะครับแล้วก็มีจุดสีแดงด้วยเหรออันนี้ก็น่าจะเป็นEnd Crystal ใช่ไหมมันเป็นจุดแดงแบบนี้เลยฮะสรุปก็คือได้นี่หว่าใครเป็นคนเริ่มบอกว่าเนี่ยว่ามันทำไม่ได้นะครับผมไหนลองอีกอันดิจัดไปครับผมตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนกระบองเพชรนะครับแต่จริงก็คือต้นไม้ที่เราปลูกใช่ไหมแล้วก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเลยนะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะกลับมาแปะแผนที่ที่หมู่บ้านเดือแผนที่ The End ฮะนี่อุตส่าห์ไปสร้างมานะครับผม item frame นะครับผมข้างๆนี้เลยจัดไปไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับปุ๊บแปะไปแบบนี้เอ้าน่าจะต้องประกอบกันแบบนี้ครับแล้วทำไมมันเป็นคนละโทนสีวะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิคือมันก็ต่อกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันดูสว่างกว่าเนี่ยหรือมันอยู่ที่แสงแดดหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เฟี้ยวเหมือนกันนะครับเอาแบบแผนที่จาก The End เนี่ยมาประกอบที่นี่นะครับผมเฮ้ยแต่อยากลองมาอีกรอบอะระเบิด TNT อันนี้นะครับผมคือถ้าเราไป survival เนี่ยเราจะรอดปะวะระเบิดไปเรียบร้อยครับจากวันนี้เฮ้ยคือมันไม่โดน damage เลยนะแล้วก็พุ่งมาสูงด้วยนะครับเมื่อกี้200เลยเนี่ยเฮ้ยแจ่มว่ะก็สมมติถ้าเรามีอะไรท่าเนี่ยแล้วเราอยาก boost ไปสูงๆเนี่ยวิธีนี้คือใช้ได้เลยนะแต่ที่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยคือมันไม่โดน damage อะนึกว่าจะตายซะแล้วนะครับเอาล่ะวางไปวางไปอยากขึ้นไปที่สูงใช่ไหมจัดระเบิดแบบนี้เลยครับผมใส่ปีกไว้แล้วก็จุดไปเลยนะครับอ่ะกลางโลกลางโลมันก็จะบินไปแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่มี damage ด้วยแล้วเราก็ล่อนไปเลยครับผม Let's go ขึ้นมาเกือบ 400 เลยนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะวิธีนี้เนี่ย ไม่ต้องทำที่ boost ที่มันยากๆเลยฮะ เพียงแค่ใช้ TNT ระเบิดเท่านั้นเองครับผม เราจะบินขึ้นไปแบบ 2,000 ก็ยังได้อะเออ สุดจริงไรจริงครับ เอาล่ะ กลับมาบนนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ